หนีเก่งนะ เวลาเดินมายิงก็เดินมาให้ยิงเวลาจะหนีก็หนีเร็วเกิน พร้อมแล้ว
สองสองตัวตรงนี้
Marked a location.
ขอพันแบนเดดหน่อยละกัน มาละ
สองตัว
เข้าบ้านเฮ้ยโอ้โห timing อีกแล้ว กระโดดลงพอดี โดนในเม็ดนึงเอามา มีตัวหนึ่งนะ
หมด
โอเค
ร่างสามมีนะ เราดันคืนทางซ้ายเราจะได้ฟาร์มด้วย
เทพ YouTube
นี่คือพวกที่เนี่ยเหรอมันแมนเหรอ
เอออัดคลิปมันชอบอัดคลิปลง YouTube มัน ทุกวันแมน
ถ้าจะยืนทำ
เล่นบ้ายังไงพี่โจ
ไม่พับ
นี่เราก็เล่นสามคน
ก็ถูกต๊อปไง
นะพี่วายเล่นเหรอ
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ เราค่อยถาม
หายเลยวะไม่เห็นเลยวะ แล้วมันดันมาแล้ววะ
เฮ้ย โกดังหน้าเอ้ยบ้านหน้า
ที่ปั๊มยาน้ำมัน
อันนี้บอท
มีสองตัวข้างหน้า
โอ้ตาย timing อะไรของมันวะคนนี้ ข้างหลังโดดประตู อย่าลากอย่าลาก ดูโดนอย่างเงี้ยยิงอ่ะผมอะ วันไหนแม่งไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยว่ะ ทำอะไรก็ไม่ใช่อ่ะ วันนี้เหมือนจะเป็นวันของพี่นะพี่ไผ่
แต่ต้องทำงานแล้ววะ พี่พี่มีสี่นะปะนาทีปะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าน้องผมอะ
พี่มีข้อความมาไหมครับมีครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้หน้าเฟซนะตอนนี้ยังไม่ได้แปะนะเดี๋ยวแปะให้นะครับช่วงเดี๋ยวช่วงพักลง stream เดี๋ยวแปะให้เลยนะครับ ครับ สี่เหลือ สี่ระดับ
มาดิ ยิงคนไม่ได้ก็ยิงบอทเนี่ย
มาดิบอทอะมาดิ ใช่ไหม
เออมาดิ พร้อมยัง ไปดิ มี flare gun
เราได้ยัง ไม่ไงเราได้ flare gun ขึ้นดีปะ
เออคุณสี่อะ
อยู่ในดับแล้วแถวนี้
Watch out!
มีปะ
มีมี เมื่อวานเล็กซี่ลงห้องสองคนกินไก่แล้วชอบก็แผ่ไปคู่หูดูโอ เมื่อวานใช่เหรอ
แต่
เขาบอกว่าซีเคร็ตเมื่อวานลงสองคนกินไก่
กินเหรอไม่ใช่ไม่รู้ว่ะ
ตาอื่นอ่ะ อาจจะไม่ใช่ตาซีไอซานฮอกป่ะดูว่า กินไก่ได้ไงวะน่ะสองคน
ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่าต้องแบบตีสุดท้าย
ได้โพชั่นดีอ่ะ
เออแล้วก็ต้องเหลือไม่ครบแน่เลย
ช่วยดูฟันเหลืองนะเมื่อกี้แพ้ตก นู่นนู่นนู่นโอ้ใกล้วะ
Marked a location.
โหตัดหมอก
เอามอไซค์ไปปะ
มาดิ ขอชื่อเพจที่ภายในใครเร็วบ้างเฟซก็ไผ่ครับ ชื่อมันเท่หรอมะแค่เปลี่ยนจากชื่อผมเป็นกอไผ่ ใช่ใช่เก้าคิววิสองคนเก้าคิวด้วย เฮ้ย
เฮ้ย จับฟันเข่าไหม ทำจริงเหอะกูเก็บน้ำมันด้วยเหรอวะเนี่ย
มันน่าจะได้ยินวะ
ไม่น่าดีนะข่าวหน้า
ผมมันอยู่ลึกอะอยู่ลึกกว่านี้หน่อย
Marked a location.
ข่าวหน้า อยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ยมันได้ยิน
คิดได้ละ
มันดักผมเลย ยิงใครอยู่วะ
หนึ่ง ตัวหลัง ต้นไม้
Watch out!
สองตัวเลย อีกตัวนะอีกสองตัว ตัวอะไรวะ ชุดสีชมพูยิงยิงหมดยัง
คนมาเงียบก่อน ตีนี้หมดแล้วเหลือตีนึง
เนี่ย ชุดชมพูหมดแล้วไหม
หมด หมดแล้วหมดแล้วจะเก็บสามอะหมดไม่หมดได้ไง
ยิงตอนไหนวะชุดชมพูอะ
เอาเอาคูณสี่ส่วนหน้ามันเลย
คนหกเลย
เฮ้ยผมเจออะไรดีๆเล่นละ
อะไรวะ
ลดลดลดลง ผมว่าวันนี้มันก็วัดของผมเหมือนกันแล้วเนี่ย
สวยน้องสวย
อย่าชมเยอะเดี๋ยวเลยไม่ออก
ตัดปุ่มคล้ายๆโนวาออเดอร์เลย ใช่ครับผมดูไหมผมดูเดอร์เป็นแบบอย่างนิดนึงหมายถึงว่าปุ่มการตั้งปุ่ม แล้วผมก็เอามามาดัดแปลงให้มันเข้ากับรูปร่างมือผม เอานั่งไว้ข้างบนปกตินั่งได้อยู่ซ้ายไงผมเอานั่งไว้ข้างบนขวาแล้วก็กระโดดขยับออกซ้ายมา นี่ยิงรถเหรอ
อะ
รถลุงอ่ะ
เออ สนุกแล้วเว้ยขับรถลงแบบเนี้ย แบบไม่ไม่มีใครแบบยิงเราได้อะ
มันยิงทะลุได้นะเว้ย
เฮ้ยมอไซค์
ยิงข้างหน้า
มันไปไม่ถึง airdrop หนีตี้เนี้ย
ใช่ใช่ที่นี่ไม่ใช่เตี้ยดับ
มาอย่างไรรถลงมาแล้วไป
นี่ขับเลยไอพี่เก็บน้ำมันให้นี่ขับเลย
เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยมี
อะไรนะ
flare gun อะไกลๆอะ ประมาณโห
ใกล้ๆอ่ะ
โคตรไกลอะ จะ
เล่นกี่นิ้วครับเล่นห้านิ้วครับ ต้องยิงผ่านหน้าต่างมันยิงทะลุได้นะเว้ยตัวเนี้ยไอ้รถคันเนี้ย
ไม่ได้
กระจกอ่ะ
ผมลองยิงกันหมดแล้วเมื่อก่อนอะ จะบอกว่าแผ่นนี้ยิงได้อะ ผมลองมาแล้วยิงไม่ได้
ยิงได้
แผ่นเนี้ยนะ
เอาแผ่นนี้ไม่รู้อ่ะแต่ว่าอันก่อนกูยิงได้ แผ่นนี้ไม่เคยลอง
ผม เคยยิงอยู่นะตอนคนอยู่บนรถอะยิงไม่ได้แล้วเอากระทะตีได้
สี่คนอ่ะนะ
เออล่วงเลยเอากระทะตีอะ พี่เฟียสบอกวันนั้นพี่เฟียสเล่าให้ฟังว่าพี่เฟียสนั่งอยู่บนรถอะอยู่เฉยๆอะพี่เฟียสคิดว่ามันทำอะไรไม่ได้ไม่เอากระทะตีตายเลยบนรถเลย
เอฟ ซี ครับเฮ้ยนี่มัน อาร์ อาร์ คิว ยัดโดอิดโอ้โห
สกา
ผมมาต้อง เออผมมาต้อง
กับ
เอฟ ซี คุณ
คิว บี แซด อันไหนคุมง่ายกว่าสกาครับ
ผมมาต้อง เอฟ ซี คุณจริง คุณ เอฟ ซี ผมผมว่าใช่แล้วคนอยู่ทีมดัง
ใครอะ
กาดูอิด
อาร์คิว ตกไหนวะ
ตกแล้วนู่นนะฝั่งนู้น
Marked a location.
ใช่เหรอ
ไอ้ดอบอะ
เปล่าแฟกัน
ไม่เห็นไม่เห็นควันด้วย นี่ไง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 
Marked a location. Watch out!
เห็นแล้วเหรอ
ไปกันไปกัน
เออเออใช่ใช่
Marked a location. Watch out!
โอ้โหกว่ามันจะสตาร์ทเครื่องได้โคตรช้า
Watch out!
กี่ครั้งที่เธอไม่เห็น
มีคนปะ มันน่าจะเดินไปแล้วอะ วงจะมาแล้วด้วย ผมว่ามันขึ้นเขาอ่ะ
เป็นไปได้
เดี๋ยวเราขับรถพาเขาไปเลย
ขึ้นไม่ได้รถคันนี้ขึ้นเขาช้า
พี่ไม่รู้จักโทนี่เค
มันดื้อไงเขานี่ ไอ้คนคนคน
Marked a location.
ไม่เห็นนะ
Watch out!
ใช่เหรอ
เออเออ
ดักแล้วกัน เออวิ่งอยู่
มันวิ่งอยู่นะ โล่งๆนะ
Watch out!
จอดยิงกันปะล่ะ
ขับไปหามันเลยขับไปขับพามันเลยไปเอาก่อน
กี่ตัวสองตัวแล้วน่ะ ตีแฟกันมาดิอยู่ในวงด้วย
ปิดใจปิดใจ
บีบแต่ไม่ได้เอาสลับที่นั่ง ไม่มีแต่คันนี้ ไม่มีแต่
เออฮัลโหลฮัลโหล
ขวาขวา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
รถมันจะหนีรถทันปะ
สี่คันดิมันวิ่งบนมันก็เท่าไร ลงไปฆ่าแม่งเลยกัน
รถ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  ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไปขับไป
เฮ้ยอยู่นิ่งๆรถปั๊มยาน เชี่ยลงมายิงไม่โดนเลย เกือบวิกฤต
มันจะหมดแล้ว
บักกี้ไง
เมื่อกี้มีคนยิงมานะกูคิดว่าในบนเขา
ไป
ว่าในบนเขาเพอร์มูนนี่แหละ ที่ไปยิง
ได้อยู่นะรถลงอ่ะ
เอออยู่กูอยู่กูนี่
น้ำมันจะหมดเหรอพี่ โหโคตรไกลอ่ะอย่าน็อกนะ โอ้ต้องเดินเหรอน้ำมันหมด <laughs> มันอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายผมเลย
เฮ้ยไม่โอ้โหกูคิดว่าตายสัตว์เดี๋ยวไม่หยุดหยุดยิงทำไมวะ
เยอะวะโคตรเยอะนะ
ไม่รอดหรอ โอ้ผมคิดว่ายิงมันตายแล้วมันหยุดยิงงั้นโดน ตายเลย สองตัว
มันมีคนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เอ เค อ่ะ
เลย ที่มันยิงรถตัวนี้เมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันยิงใครไม่รู้รถผมน้ำมันหมดอะ ลองเอารถขึ้นเขาอะหมดโคตรไวอะ ขึ้นไม่ถึงด้วย
ขึ้นไม่ได้ด้วยต่อให้ไม่หมดอ่ะ
แม่งอยู่ไหนแล้ววะ แบบนอนซะด้วยถ้าลุกนี่ตายผมบอกเลยแบบเนี้ย ได้อยู่ครับไปเรื่อยๆ โดนแน่ยิงเพลินหนอโดนแน่
ทางขวาสามตัวนะสามตัว มีชุดชมพูตัวหนึ่ง
เฮ้ยตายไปสองแล้วมาดิ เฮ้ย ยังขับรถวะ
ที่ไม่ยินเสียงอะไรไม่ยินเสียงคาน
อยู่ข้างล่างเขาเลยอะบักกี้อะโคตรไกลอะไดีได้ไงวะเนี่ย
ร้อยสิบเมตรมั้งแผ่นนี้ รถ
เอาสิครับยังไงคุณก็ต้องเดินเข้าวงมาเลย ไม่ซ้ายก็ขวามาดิ ตั้งแต่พี่มาเล่นห้านิ้วนี่อะไรๆก็ดีขึ้นนะ
เออ
ครับจังหวะยิงอะไรเงี้ย ฟึ่งวงดีด ไปข้างหลัง
มันเป็นไปแบบที่อาจารย์ที่กูจินตนาการไม่ได้ในการบังคับ มันเลยง่ายสำหรับตัวนะ
มาแล้ว มาเฮ้ยเร็วๆอย่าลีลามานอนอะไรเนี่ยเร็วๆเฮ้ยอย่าลีลาครับอืม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเราทุกคนเข้าใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
พี่ว่าใครจะเห็นก่อนกันวะ
มันเห็นก่อน นี่นอนที่กดตาปะ
กด ถ้ากดมันจะเห็นสูง
อืม
มองได้เยอะกว่า ผมไม่อยู่อะตรงนี้ไม่อยู่ยากว่ะ อยู่ตรงนี้ด้วย
มุมนี้โดนกดชิวเลยทีเนี้ย
ไม่นอน เฮ้ย เชี่ย อุ้ยเชี่ยมา
เจ็บมากเจ็บมาก
ยิงใครวะเก็บเสียง ออกเถอะ ออกเถอะ ยังไงก็ตายวงออกเถอะจริง ขอละขอคิวเถอะ
ไม่นอนยิงนี่ไป
นอน
นอนยิงตัวนี้ นอนยิงหมากส้มนะ
เฮ้ยนี่ตีห้องซ้อมเอเออะ
เอาวะ
ไปวง วงอยู่สูงครับขึ้นมาเลย ผมไม่รีบ ได้เรื่อยๆบอกเลย
วงนี้แหละ
นั่นแน่ นั่นแน่
นี่รู้ตำแหน่งมันแล้วเหรอ
รู้แล้ว อยู่ข้างล่าง
สามหนึ่งนะ
อยู่แบบข้างล่างสุดเลยอ้าวเอาแจมเลยครับรอเลยสองหนึ่ง
สอง
อ่ามุมดิงก่อนเลย
จ๋าจ๋า เอาไปอียางเกลียวไหม
ได้หมดอะ ถ้าแบบนี้ก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยก็ต้องงูอะ ถ้าไม่งูก็ แพ้
ง่วงเลยเกมนี้ง่วงเลยครับ ช้างที่ตาตา
มันเป็นฮอนนิวเอ้ยเป็นฮอนเล็บจริงด้วย
อะไรนะ
เป็นฮอนเล็บจริงด้วย ฝึกไว้ฝึกไว้ต้นไม้
โทนี่ระเบิดโนหนึ่ง ดี ไอ อี ซูซูโฮ